นิทานไทย
แคทเธอรีนกับโชคชะตาของเธอ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรอันไกลโพ้นห่างไกลจากเราออกไป มีเจ้าหญิงคนหนึ่งชื่อว่า
เจ้าหญิงแคทเธอรีนเหรอ ฉันไม่รู้จักนางหรอกนะ รู้แค่ว่าอย่างนั่นน่ะ อ่านหนังสือทั้งวันแล้วก็
เจ้าหญิงใส่แว่นเหรอ
ฉันไม่เอาหรอกเจ้าหญิงแบบนี้นะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ โอ้ไม่หรอก
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ คนคิดว่าเธอน่าเบื่อ
<laughs> ฉันไม่สนหรอก เอาล่ะ ขอตัวก่อนนะ ฉันจะพยายามเอาไข่ต้มนี่ใส่ลงขวดนะ
ทดลองวิทยาศาสตร์อีกแล้วเหรอ เราต้องไปเที่ยวบ้างไปสนุกไปปาร์ตี้แล้วก็เจอคนใหม่ๆ
อ่า <laughs> ทำได้แล้ว
นี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เธออยากจะรู้สินะว่าฉันทำยังไงได้นะใช่ไหม
ไม่เลย
ตอนแรกเอากระดาษที่เราเผาไฟลงไปใส่ในขวด
ไม่อยากจะฟังอ่ะ
กระดาษที่กำลังไหม้ทำให้อากาศข้างในขยายตัว ทำให้แรงดันมันมากขึ้น แล้วไฟมันหมดออกซิเจน อุณหภูมิก็จะเย็นลงและอากาศก็จะบีบตัว และดูดไข่ผ่านเข้าไปทางปากขวดอะ
จบแล้วนะ
สำหรับวันนี้ใช่ ท่านคะท่านราชา ท่านพ่อ ท่านพ่อ ไม่นะ <laughs>
การจากไปของราชา ทำให้เจ้าหญิงแคทเธอรีนทายาทคนเดียวต้องกลายเป็นราชินีของนอร์วา แต่ประชาชนของเธอไม่มั่นใจในตัวเธอ เพราะว่าเจ้าหญิงแคทเธอรีนไม่เคยยุ่งเรื่องการจัดการการเมืองเลย เธอเอาแต่อยู่ในห้องอ่านหนังสือตลอดเวลา ใช่ สุดท้ายสักที เธอจะได้เป็นราชินี
ไม่รู้สิ ฉันไม่คิดว่าฉันพร้อมนะ
โอ้เจ้าหญิงอาณาจักรเราโดนโจมตีแล้วพะยะค่ะ
อะไรนะ ท่านเกิดอะไรขึ้นเหรอ
แพนโตราชาชั่วแห่งไอโอลา โจมตีเราตอนที่อาณาจักรเรากำลังไว้อาลัย กองทัพเราสู้เขาไม่ได้นะข้าต้องหนีไปแล้วนะท่าน
แต่อาณาจักรของเราล่ะ
สายไปแล้ว ท่านต้องรอดนะเราต้องยอมแพ้นะเพราะว่าเขาไม่ไว้ชีวิตทายาทแน่
แต่ว่า
ค่อยกลับมาตอนที่ท่านพร้อมตอนนี้ไปเร็ว เราห่างจากอาณาจักรแล้ว เราปลอดภัย นั่งอยู่นี่นะ ฉันจะไปตรวจดูแถวนี้ แล้วก็หาอาหารมา แคคตัสบินจากไป แคทเธอรีน ก็นั่งข้างทะเลสาบ และร้องไห้อย่างเศร้าใจ อยู่ดีๆเธอก็ได้ยินบางอย่างบินผ่านมา
ฮะ แคทเธอรีน ฮะ ใครอะไร ใครนะ ฉันคือโชคชะตาของเธอ อะไรนะ ทำไมฉันไม่เห็นเธอ เธอซ่อนอยู่ตรงไหน ว้าว เธอ คืออะไรนะ ฉันคือเส้นทางที่เธอเลือกการตัดสินใจของเธอถนนที่เธอไม่เลือกเดินฉันคือสิ่งที่เธอสร้างมาตลอดฉันคือโชคชะตาของเธอ ฉันไม่ไม่อยากเชื่อเลยมันไม่ใช่เรื่องจริงอะฉันกำลังฝันอยู่ฉันโอ้ ฉันโอ้ ฉันไม่ได้ฝันหรอกเหรอเนี่ย ไม่แคทเธอรีนฉันมีจริงเหมือนเธอนั่นแหละ และและและแล้วเธอต้องการอะไรกันเหรอฮะ มันไม่เกี่ยวว่าฉันต้องการอะไรเธอต้องการอะไรสำคัญกว่า บอกมา แคทเธอรีนว่าเธออยากจะให้ฉันโชคชะตาของเธอเป็นปัจจุบันที่แสนสุขหรืออนาคตที่แสนสุข มมมันไม่เข้าท่าเอาเป็นว่าถ้าฉันอยากจะได้มีปัจจุบันที่มีความสุขฉันจะต้องทรมานไปตลอดชีวิตสินะไม่ไม่เอาอ่ะฉันอยากจะให้ตัวเองมีความสุขในอนาคตมากกว่าตอนนี้เพราะว่าเราจะได้มั่นใจว่าอนาคตของเราจะมั่นคงมากกว่าใช่มิล่ะ ร่างกายเราน่ะถูกวางมาให้คิดแบบนั้น อ๋อ คนที่สติดีถ้าคิดดีๆแล้วด้วยเหตุด้วยผลเรื่องแบบนั้นมันเหมือนกับฝันมากกว่านะแต่ฉันต้องเลือกตอนนี้งั้นฉันเลือกที่จะมีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าก็แล้วกันใช่ เออ ฉันไม่เข้าใจเธอเพิ่งพูดอะไร ฉันเลือกอนาคตแสนสุขไงล่ะ ดีโอเค เธอจะได้แบบนั้น
หลังจากนั้นคลื่นน้ำก็กลับลงไปในทะเลสาบหมุนกลับลงไปผ่านผิวน้ำแล้วทุกอย่างก็เงียบสงบเหมือนเดิม
เพิ่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หลังจากพักผ่อนค้างคืนข้างทะเลสาบแคทเธอรีนกับแคคตัสก็ออกไปอาณาจักรดอนแลนด์ เมื่อพวกเธอไปถึงเมืองเล็กนั้น พวกเธอก็ผ่านตลาดแห่งหนึ่ง แคทเธอรีนเห็นหญิงแก่คนหนึ่ง ถือกระเป๋าอย่างหนักด้วยความยากลำบากบนถนน
ให้ฉันน่ะช่วยไหมคะ ทำไมจะต้องช่วยฉันด้วยล่ะ เอิมฉันเพิ่งมาที่เมืองนี้ กำลังมาหางานค่ะ ฉันช่วยถือให้ได้นะคะ แต่คุณต้องช่วยแนะนำบ้านหรือร้านขนมอะไรก็ได้ ที่ฉันจะได้ทำงาน มันจะดีมากเลยล่ะค่ะ เธอหางานเหรอ โอ้ทำไม ฉันอยากจะจ้างคนทำงานเหมือนกัน ฉันให้เหรียญเงินได้หนึ่งเหรียญ ฉันจ่ายไหวแค่นั้นแหละนะ อยู่บ้านฉันก็ได้นะ ดีมากเลยล่ะค่ะแบบนั้น ขอบคุณมากนะคะ
และหลังจากนั้นแคทเธอรีนก็เริ่มทำงานกับป้าคนนั้น และเธอทำงานได้ดีมาก วันหนึ่ง เมื่อป้าคนนั้นออกไปตลาด แคทเธอรีนเอางานไปนั่งทำข้างหน้าต่าง
โอ้ เธออยู่นี่เองแคทเธอรีน อะ เธอเองเหรอ คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธออยู่สงบสงบเหรอ เธอเลือกอนาคตที่สดใสนี่จำได้ไหม <laughs>
หลังจากนั้น โชคชะตาก็พัดผ่านตู้ ที่เจ้านายเก็บผ้าที่ดีที่สุดเอาไว้ทำให้ทุกอย่างขาดเป็นชิ้นๆแล้วตกไปบนพื้น
เออไม่นะ เจ้านายฉันไม่พอใจฉันแน่ๆไม่ให้อภัยฉันแน่เลย ใช่ และเธออาจจะถูกส่งตัวให้ยาม และเธออาจจะโดนจับตัวด้วย ฉันฉันฉันจะทำยังไงดี หนีไปสิ หรือจะอยู่ต่อเพื่อทนผลที่ตามมาล่ะ
แคทเธอรีนคิดแล้วเริ่มวิ่งหนีไปที่ประตูเปิดประตู แล้วก็หนีไป
แคทตัสเร็วเข้า
อะไรอ่ะ
<laughs>
หลายวันผ่านไปแคทเธอรีนก็ไปได้งานที่ร้านขนมอบ แต่เหมือนเดิมเลย ที่โชคชะตา กลับมาเล่นงานเธออีก
หนีไป เออมาเร็วแคทตัสเร็วเข้า
ฮะอีกแล้วเหรอ และผ่านไปอีก สิบเอ็ด เดือนทุกครั้งที่แคทเธอรีนเจอที่อยู่ใหม่โชคชะตาก็มาบังคับให้เธอต้องทิ้งมันไปอีก สุดท้ายหลังจากที่โดนไล่ไปจากบ้านสุดท้าย แคทเธอรีนก็หมดกำลังใจและผิดหวังเธอนั่งข้างๆขอบทะเลสาบเงียบๆแล้วรำลึกถึงสมัยก่อนในชีวิตเธอ ฉันไม่รู้ว่ามันอะไรกันที่เธอกำลังหนี แต่ฉันรู้ว่าแคทเธอรีนเป็นเนิร์ดน่าเบื่อ และอาจจะไม่ได้มีดีอะไรมากมาย แต่ว่าเธอไม่ใช่คนขี้แพ้นะ
ใช่นะแคตตัส ฉันจะไม่ยอมมานั่งร้องไห้งอแงตรงนี้หรอก ฉันจะสร้างโชคชะตาของตัวเอง
แย่ แต่ไม่รู้นะว่ามันหมายความว่าไง แคทเธอรีนไปเมืองหลวงของดอนแลนด์ หวังว่าเธอจะได้เจอกับราชา และขอให้เขาช่วยเธอได้ ราชาเบอร์นาร์ดไม่ว่าในตอนนี้นะถ้าจะไม่รับแขก เว้นแต่ว่าจะมีคนที่หาทางแก้ปัญหา ของชาวนาได้
ปัญหาด้านชาวนางั้นเหรอ
ใช่มันเป็นปริศนานะราชาหนุ่มบอกว่าใครก็ตามที่แก้มันได้ก็จะได้รับเหรียญทองมากมายเลย โชคชะตาของเขานะ่ะเห็นเขาว่ามาหาเขาแล้วบอกว่าถ้าเขาแก้ปัญหานั้นได้นะเขาก็จะได้เจอผู้หญิงในฝันของเขาด้วย
บอกปริศนามาสิ
ก็ได้ เมื่อมีชาวนาคนหนึ่งกลับไปที่เรือของเขาเพื่อจะข้ามแม่น้ำหลังจากที่ซื้อจิ้งจอกไก่แล้วก็ถุงข้าวโพดจากตลาดเขารู้ตัวว่าเขาเจอกับปัญหาแล้วชาวนาคนนั้นสามารถเอาของอย่างเดียวขึ้นเรือไปได้ทีละครั้ง ไม่งั้นเรือเขาจะล่มแน่นอน แต่เขาทิ้งจิ้งจอกไว้กับไก่ไม่ได้เพราะไก่จะโดนเจ้าจิ้งจอกกินเขาทิ้งไก่ไว้กับข้าวโพดไม่ได้เพราะไก่ก็จะกินข้าวโพด แล้วชาวนาจะทำยังไงถึงเอาของทั้งสามข้ามแม่น้ำไปได้ล่ะ
ง่ายจะตาย โอเค ฟังนะ ถ้าเจ้าพาข้าไปหาราชา ข้าจะแก้ปัญหาให้เขาเอง และถ้าข้าได้เหรียญทองมา ข้าจะให้พวกเจ้าทั้งหมด
แคทเธอรีนถูกพาตัวไปห้องของราชาที่ราชาเบอร์นาร์ดเฝ้ารอคำตอบของเธอ เจ้าคิดว่าเจ้าแก้ปัญหานั้นได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ มันง่ายมาก
ข้าฟังอยู่
ในตอนแรก ชาวนาพาไก่ข้ามแม่น้ำก่อน ทิ้งจิ้งจอกกับข้าวโพดเอาไว้อีกที่อีกฝั่ง หลังจากนั้นชาวนาต้องกลับไปเอาจิ้งจอกมา เมื่อเขาพาจิ้งจอกข้ามแม่น้ำแทนที่จะทิ้งจิ้งจอกเอาไว้กับไก่ เขาพาไก่กลับไปที่จุดเริ่มต้น หลังจากนั้นเขาก็สลับไก่เป็นข้าวโพด เอาข้าวโพดกลับไปที่อีกฝั่ง จากนั้นก็กลับไปรับไก่ที่จุดเริ่มต้น จะได้เอาทั้งสามข้ามอีกฝั่งโดยไม่มีอะไรกินอะไรเลย
ฮะ เก่งมากเลยอ่ะนางคิดออกด้วย นางคิดออกนี่เจ้า จะทำได้ยังไงกันน่ะ
ที่จริงข้าอ่านปริศนาคำทายมากมายตอนข้าอยู่วังของข้านะนะ
วังของเจ้าเหรอ แล้วแคทเธอรีนก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับราชาฟัง เจ้าก็คือเจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งนอวา
ใช่ท่านราชา ขอล่ะทวงอาณาจักรให้ข้าทีข้าจะซาบซึ้งตลอดไป อาณาจักรของท่านน่ะจัดการแพนโตได้ในพริบตา
เรียกข้าว่าเบอร์นาร์ดได้และแน่นอนข้าจะช่วยเจ้า วันถัดมาอาณาจักรโนวายังไม่ตื่นนอนกันเลย ตอนนั้นราชาเบอร์นาร์ดกับเจ้าหญิงแคทเธอรีน โจมตีโนวาและยึดวัง ราชาแพนโตโดนจับที่เตียงแล้วจับเข้าคุกใต้ดิน และทหารชาววังและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของนอวารุ่นเก่าก็ได้รับการปล่อยตัวจากคุก ท่านมาช่วยเราแล้วเจ้าหญิงเออหรือควรเรียกว่าราชินี
ขอโทษทีที่เข้ามาช้าไปหน่อยนะข้าสู้กับโชคชะตาอยู่นะ
ทั้งอาณาจักรดีใจที่เจ้าหญิงกลับมา และได้รับแต่งตั้งเป็นราชินี ราชินีแห่งนอวา ราชินีแห่งนอวา ราชินีแห่งนอวา
เจ้าหญิงแคทเธอรีนท่านฉลาดมากข้าอยากจะเป็นแบบท่าน
เจ้าหญิงใส่แว่นเหรอโอ้เก่งจะตาย โอ้ใช่ใช่ ใช่ เจ้าหญิงแคทเธอรีน
เจ้าหญิงแคทเธอรีนเจ้าหญิงแคทเธอรีน
เจ้าหญิงแคทเธอรีน แคทเธอรีนได้เป็นผู้นำที่เก่งมาก ประชาชนนอวารักนางทั้งอาณาจักร ฤดูใบไม้ผลิถัดไปนางแต่งงานกับเบอร์นาร์ดและจัดงานสมรสใหญ่ที่อาณาจักรของนาง เจ้าชื่ออะไร เจ้าดูน่ารักนะ เรามาเป็นเออ
ย่า
อย่าเหรอ ชื่ออย่างนั้นเหรอ โอ้ชื่อแปลกดีนะ เฮ้อย่าเพิ่งไปไหนสิ จะไปไหนเล่า <laughs> สำหรับโชคชะตาของแคทเธอรีนนั้น โชคชะตาก็ไม่กลับมากวนแคทเธอรีนอีก เพราะนางได้เอาชนะโชคชะตา และพิสูจน์ว่าเรากำหนดชะตาตัวเองได้